เลื่อนไปเจอเห็นเขาทำเค้กไข่ขาวก็เลยลองอยากทำตามดูมั่งฮะ ต้องบอกเลยว่าอร่อยน่ากินมากเลยนะครับ ซึ่งวัตถุดิบก็มีแค่ไม่กี่อย่างนะฮะ เริ่มต้นเราจะใช้ไข่ 3 ฟองนะครับ คัดไข่แดงออกนะฮะ ใช้เฉพาะไข่ขาว เติมน้ำตาลหล่อฮังก๊วย 1 ช้อนโต๊ะ บีบมะนาวนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นก็ตีให้เกิดฟองนะฮะ เติมแป้งข้าวโพด 20 กรัม แล้วก็กลิ่นวานิลาอีกนิดหน่อยนะฮะ แล้วก็ตีส่วนผสมต่อนะฮะ จนได้เนื้อเนียนฟูแบบนี้นะครับผม ทาน้ำมันบนกระดาษรองนะครับ เพื่อกันติดนะฮะ แล้วก็เทส่วนผสมลงบนกระดาษครับผม ปาดให้ขึ้นรูปนะครับ จากนั้นก็ท็อปปิ้งด้วยอัลมอนด์สไลซ์แผ่นบางนะฮะ แล้วก็นำไปอบในหม้ออบลมร้อนหรือหม้อทอดไร้น้ำมันนะฮะ ปรับไฟไปที่ 150 องศา ใช้เวลา 20 นาทีครับผม ตอนนี้ก็ผ่านมา 15 นาทีแล้วนะครับ บอกเลยว่าหอมน่ากินมากเลยนะฮะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เค้กไข่ขาวที่หอมน่ากินมากเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าทั้งทำง่ายแล้วก็น่ากินมากเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูกันนะฮะว่ารสชาติจะเป็นยังไงครับผม
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะฮะ นุ่มแล้วก็หอม อร่อยนุ่มข้างในแล้วก็กรอบข้างนอกกำลังดีเลยนะฮะ